งานด้วยนะครับ ซอยกันครับซอยกัน เชิญขอมาเลยนะครับบ้านฮัก พี่วินเนอร์นะครับแม่
หน้าองค์ปู่นะคะ
ครับ ในกิจการงานเริ่มต้น ฤดูกาล ที่จะมาถึงนั่นก็คือปี 67 68 บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บว่าสิเป็นทางด้านการไหว้ครูของเฮาที่ผ่านมา ทำบุญบรรทักพร้อมด้วยในวันนี้นะครับก็บวงสรวงเวทีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศิลปินต้องมีครูมีบามีครูบาอาจารย์ รวมไปถึง องค์ปู่ของเฮา แนวไหนดีแนวไหนมวนบอกกันเด้อ
แม่ใครเสร็จแล้วไหว้เลยใช่ไหม
สวัสดีทุกท่านนะคะ
บอลผ้าไหวเลยครับ ผู้ใดแล้วเราว่าเลยลูก
แม่จ้ะ36 ดอก นะโมพร้อมกันนะลูกนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ท่องตามไปแล้วลูกท่องในใจก็ได้ อธิษฐานเอาลูก
จะไม่ยุ้ยนะคะ ทีมงานนะคะ บอสพาทีมงานบอกกล่าวองค์ปู่นะคะ
ถอดเกิบฟ้อนก็ได้ลูก โอเคครับ เอิร์ธปล่อยเพลงมาเลย
บอกกล่าวองค์ปู่นะคะ
ตั้งแถวเลยลูก ตั้งไหนก็ได้
รำเลยนะนักร้องใครอยากรำก็รำข้างหลังเลย
แถวเดียว แม่แถวเดียวเราให้ว่าซ้ำท่าล่ำล่ำทาผู้ยิ่งทาผู้ไส้บ่ต้องห่วงล่ำทาผู้ยิ่งเบิดเลย
นักร้องใครอยากรำรำท่าตัวเองได้เลย
นักร้องใครอยากรำมารำนะลูก รำได้หมดเลยรำถวาย
ทีมงานนะคะก่อนที่ซ้อมมื้อนี้นะคะเขาก็มาบอกกล่าวองค์ปู่ก่อนนะคะ
ผู้ไส้ล่ำทาผู้ไส้ก็ได้ ผู้ยิ่งกับล่ำทาผู้ยิ่ง อันนั้นเกียรติคืนนี่คืนนานี่ เฮ็ดไปฟังเดียวกันเบิร์ดเดอร์บอสั่ง
วันนี้เราจะซ้อมใหญ่นะคะ
ทำไปฝั่งเดียวกันหมดนะผู้หญิง
ผู้ใดเข้ากลุ่มปิดมื้อนี้ก็สิเบิ่งตั้งแต่วินาทีแรกในกลุ่มปิดนะคะพี่น้องเพราะวันซ้อมจริงนะคะ
นักร้องรำเอาเลิกเอาชัยได้เลยนะใครอยากรำรำข้างหลังได้เลย
ไลฟ์กล้องใหญ่ด้วยนะคะ
นักร้องรำเอาเลิกเอาชัยเอาแล้วนะครับ ก็ต้องนั่งเลิกมาสั่ง นักร้องรำท่าตัวเองได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้อง รำกับแดนเซอร์นะ เสียงไม่แม่นดี
แดนเซอร์นะคะ ป๊าด ทีมน้องๆก็รำได้นะคะบอสก็รำด้านหลังนะคะ น้องฮาร์ท น้องเต้ย พี่หมีนะคะ น้องเพลง แล้วก็น้องบูม น้องไมค์ พี่แนน แล้วก็วินเนอร์นะคะ นักร้องทุกคนนะคะ พบกับว่าฟอนนะคะพี่น้อง แล้วก็บอสของเรานะคะ สวัสดี 3,100 ท่านนะจ๊ะ ป๊าด บอสรำสวยมากนะคะ สวยมากนะคะ เราฟ้อนถวายองค์ปู่นะคะ ก่อนเราจะเริ่มซ้อมกันนะคะ วันนี้ ก่อนเราจะซ้อมใหญ่วันนี้นะคะ บอสสวยมาก สวัสดี 3,200 ท่านนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก หลังจากจบเราฟ้อนแล้วนะพี่น้อง ที่ว่าเราฟ้อนแล้ว เราก็จะแบบเริ่มซ้อมใหญ่กันเลย ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็สิไลฟ์ในกลุ่มปิด กล้องใหญ่นะคะพี่น้อง ผู้ใดเข้ากลุ่มปิด ณ ตอนนี้ ณ มื้อนี้นะคะ ก็สิได้เบิ่งทีมงานเฮาซ้อมใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้อง อยู่ในกลุ่มปิดโดยกล้องใหญ่นะคะ ก็สิได้เบิ่งก่อนมื้อจริงจังซี่แหมพี่น้อง รีบเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยไลฟ์เปิดเฮาก็สิปิดละเด้ เฮาก็สิลงไลฟ์เด้ จักหน่อยไลฟ์เปิดแล้วแล้ว เดี๋ยวจะไลฟ์กล้องใหญ่แล้วในกลุ่มปิดแล้วนะคะ ใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มนะคะ โอ้ย น้องฮาร์ทที่ฟ้อนคือแท้เพิ่นน่ะ ตาเฮ้ย มื่นตาเนี่ยเฮ้ย มึงเป็นจั่งใดเฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะอีกหนึ่งเพลงหรือเปล่านะคะ พี่หมี พี่แนนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้องบูม น้องบูม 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 น้องวินเนอร์นะคะ น้องแคโอ้ ไม่ใช่ น้องไมค์วรัญยู น้องรักของพี่ นี่ <laughs> พี่แนน พี่แนนนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ เอาคือย้อนเร็วกว่าหมู่นี่ ฟ้อนสไตล์ตัวเองค่ะ ไม่ต้องเลียนแบบเพิ่น อย่าบืน อย่าบืน เออ เมื่อน้องเพลง น้องเพลง คลิกลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย EP 222 นะคะพี่น้อง นาริตาไลฟ์นะคะ น้องเพลง น้องเพลง รำสไตล์ตัวเองก็ได้นะน้องเพลง เพิ่นพยายามรำเพื่อคือไอ้ละ <laughs> นี่ พระเอกของเรา พระเอกบูม พระเอกวินเนอร์ พระเอกเตย พระเอกตา พระเอกน้องฮาร์ด เป็นไงอ้วน หายใจออกอยู่บ่อ้วน นี่ นี่ ฟ้อน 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 ฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ เออ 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 นี่ นี่ เออ เออ เพื่อนตา เพื่อนตา
FC ก็เบิ่งดีๆ เนาะ
FC ดูดีอยู่ค่ะ 3,000 อัพนะคะ
รีบเข้ากลุ่มนะคะ
รีบเข้ากลุ่มปิดนะจ๊ะ ชื่องานนะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวยงามมาก แบบวิจิตรการตายิ่งนัก
นี่กูเตอร์
เสียงกูเตอร์วะ
เสียงกูเตอร์ นี่ผู้ตีฆ้อง แม่ยุ้ย มื้อนี้แม่ก็บ่แต่งตัว โอ้ โอ้ ช้าจังหวะตีฆ้อง องค์ปู่นะคะ อุ้ย ผู้คนที่คนลุกบ่เศร้านะ อหย่างแม่ตี ผู้ตีเธออยู่ไหนมัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วนะคะ บนเวทีนะคะ ฝากขอบคุณพี่น้อง จังหวะเขาลงไลฟ์เดี๋ยวบัดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะ โดยทีมไลฟ์สายซูมนะคะ ผู้ใดเข้ากลุ่มก็ดีเบิ่งทีมงานทดสอบตั้งแต่วินาทีแรกนะคะ รีบเข้ากลุ่มเลยนะคะ เพียงราคา 149 บาทนะคะ เฉพาะมื้อเปิดวงพี่น้อง มื้อต่อไป รอบต่อไปก็ 100 บาทคือเก่านะคะ อันนี้เป็นรอบพิเศษถือว่าปฐมฤกษ์เปิดวงนะคะ ปฐมฤกษ์เปิดวงนะคะ ก็สิราคา 149 บาทนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวใครมั่นใจ
วันนี้นะคะ
สูงก็ใส่
รีบเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ บอสเตรียมตัวแล้วนะคะ สวัสดี 2,600 ท่านนะคะ แซ่บบ่ป้าป๋า ได้หยังกินอ่ะ
ไม่ได้เจอตรงนี้เลย เลยบอกค่ะ
อาจารย์นักดนตรีสแตนด์บายแล้วนะคะ ฝากขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> แม่นแม่
เช็ค เช็ค ไหนขอเอาไอ้ผ้าเรนโบว์เพลงบอสมาหน่อย
นี่
เราจะไม่ได้ต้องได้บล็อกอีก ผ้าเพลงบอสแพลวครับผู้หญิง
สวยมากนะคะ
เอาแต่ผู้หญิงนะมาบล็อกไอ้ตรงแรก
เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นสไตล์ลำซิ่งของเรานะชุดแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงถอดหัวก็ได้ลูก เดี๋ยวเอาผ้าเรนโบว์มาเจอข้อมา
นี่สวยมากนะคะ
บล็อกเบิง